วันนี้เราจะมาเริ่มกันด้วยเรื่องของที่สุดแห่งปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะ ปีที่แล้วเนี่ยผมรีวิวไว้สั้นมากนะฮะ ผมรีวิวปี สองพันยี่สิบ ไว้ว่า ไอสัตว์ เท่านั้นเลยครับ อธิบายทุกอย่างที่เกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบ ได้ ส่วนปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ไม่อยากให้สั้นเท่าเดิมก็เลย รีวิวไว้ให้ยาวขึ้นมานิดหนึ่งเป็น ไอสัตว์ชุบแป้งทอดนะครับ มาหนักกว่าเดิมอีกนะ <laughs> แต่วันนี้ในป๋าเต็ดทอล์กตอนพิเศษนี้ จะจะรีวิวให้ยาวกว่านั้น เริ่มจากเรื่องแรกเลยข่าวที่ชอบที่สุด คือผมอยากจะบอกอย่างนี้ฮะ ผมเป็นคนดูข่าวเยอะนะครับ แล้วก็คือถ้าเปิดทีวีเมื่อไหร่เนี่ยเรียกได้ว่าเปิดดูข่าวก่อนละนะฮะ ผม ยังคิดว่ารายการข่าวที่เป็นรายการข่าวจริงๆในบ้านเราอ่ะ มีน้อยเกินไปนะฮะ รายการข่าวส่วนใหญ่ในบ้านเราจะเป็นลักษณะรายการคุยข่าว แล้วมักจะมีความยาวมากเกินไป รายการคุยข่าวหมายความว่า ผู้ประกาศเนี่ยอ่านเนื้อหาแทรกความเห็นเติมสีสัน ซึ่งไม่ผิดนะฮะ อันนี้คือเนื่องจากรูปแบบรายการคุยข่าวก็ต้องทำอย่างนี้ อันนี้ผมไม่ได้รังเกียจนะฮะ เพียงแต่ว่า มันเยอะเกินไป มันก็เลยทำให้พื้นที่ของรายการที่เป็นรายการข่าวจริงๆนะฮะ นำเสนอข่าวที่น่าสนใจจากทั่วโลก ข่าวที่มีผลกระทบต่อชีวิตเราชีวิตผู้คนในโลก ในวงกว้างเนี่ยมันเหลือพื้นที่น้อย รายการข่าวแบบลักษณะเนี้ยที่ผมติดตามชมเป็นประจำ ผมไม่ได้บอกว่ามีแค่รายการเดียวนะฮะ แต่ว่าเป็นรายการข่าวแบบที่เป็นรายการข่าวจริงๆที่ผมชอบที่สุดเนี่ยก็คือรายการข่าวสามมิตินะฮะของคุณกิติสิงหาปัตย์ผมรู้สึกว่ารายการข่าวแบบเนี้ย มันมีน้อยเกินไปอะครับ ข่าวที่คัดเลือกมาแล้วว่านี่คือข่าวที่สำคัญที่คุณควรรู้นำเสนอแบบกระชับนำเสนอเฉพาะประเด็นที่สำคัญ เนื้อหาที่สำคัญนะฮะในขณะที่รายการคุยข่าวผมว่ามัน มันกลายเป็นรายการขยายดราม่าไปแล้วฮะซึ่งมันมีได้แต่ตอนนี้มันกลายเป็นมันเป็นอย่างนี้ไปหมดนะฮะแล้วมันก็เลยส่งผลให้ เวลาผมมานั่งนึกว่าข่าวที่ผมชอบที่สุดเนี่ย มันนึกไม่ออกจริงๆเพราะว่า ข่าวที่มันควรจะเป็นข่าวมันถูกเบียดบังพื้นที่ในจอด้วยข่าวที่ มันต้องเป็นข่าวด้วยเหรอข่าวเหล่านี้นะฮะหรือมันเป็นได้แต่ว่ามันต้องให้เวลาข่าวนี้นานขนาดนั้นด้วยเหรอเฮ้ยเราอยากได้รายการข่าวที่เป็นข่าวจริงๆอ่ะให้เยอะกว่านี้ผมเรียกร้องให้คุณผู้ชมที่เห็นเหมือนกับผมว่ารายการข่าวที่เป็นข่าวจริงๆอ่ะมันมีอยู่น้อยเกินไปอ่ะ ช่วยกันดูรายการข่าวที่เป็นข่าวจริงๆกันเยอะๆให้เรตติ้งเขาสูงๆถ้าเนื้อหาของข่าวเหล่านั้นถูกแชร์มาในโซเชียลมีเดียก็ช่วยแชร์ต่อช่วยพูดต่อเพื่อให้สื่อไม่ว่าจะสื่อแบบในโซเชียลมีเดียหรือสื่อ traditional media ก็ตามทีเนี่ยได้ได้ให้พื้นที่กับข่าวเหล่านี้มากยิ่งขึ้นนะ มีมที่ผมชอบที่สุดนะฮะเอาเป็นว่าผมอย่าเรียกว่ามีมกันแล้วกันคือผมผมผมยกให้เป็น moment ในรายการข่าว of the year และในที่สุด moment นี้มันกลายเป็นแฮชแท็กมันกลายเป็นมีมออกมาผมว่าหลายท่านก็อาจจะเดาได้นะฮะมันเป็น moment ที่ ผมนั่งดูอยู่พอดีแล้วก็มันออกอากาศสดๆต่อหน้าผมก็ทันทีก็คือ moment ที่คุณป้าคนนั้นถามคุณหนุ่มกรรชัยว่า พูดได้ไหม
พูดได้ไหม
อ่ะพูดไป
เป็น
โอ้ยไม่ต้องพูดไม่ต้องโทษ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 ผมก็ไม่รู้มันจะหนักขนาดนี้
ผมว่ามันอธิบายอะไรหลายๆอย่างได้ให้กับหลายๆเหตุการณ์ได้ด้วยผมผมรู้สึกได้ว่าตอนที่คุณป้าคนนั้นพูดว่าพูดได้ไหม แล้วพูดคำนั้นออกมาเนี่ยคำนั้นมันช่วยปลดปล่อยอะไรบางอย่างความอึดอัดอะไรบางอย่างในในในจิตใจของพวกเราในในความเครียดของพวกเราถึงแม้ว่ามันสิ่งที่ระบายออกมามันจะไม่ได้ตรงกับเนื้อหาของของข่าวที่เขาคุยกันอยู่ตอนนั้นนะฮะแต่ว่า นั่นแหละครับคำว่าพูดได้ไหมมัน มันเป็นคำแทนใจของพวกเราในรอบปีจริงๆใช้ได้กับหลายเรื่องเลย พูดได้ป่ะล่ะเพลงที่ชอบที่สุดผมยกให้ อัลบั้ม ของ Tilly Birds It's Gonna Be Okay คืออย่างแรกเลยเนี่ยผมชื่นชมศิลปินที่ที่ทำเพลงออกเป็นเป็นอัลบั้มออกมาอยู่แล้วในในภาวะที่ ความเป็นอัลบั้มมันได้รับความสำคัญน้อยลงน้อยลงทุกทีแต่ตอนนี้คล้ายๆกับผู้คนเริ่มให้ความสำคัญกับการทำอัลบั้มการฟังเพลงแบบเป็นอัลบั้มมากยิ่งขึ้นอย่างตอนที่ It's Gonna Be Okay เนี่ยเริ่ม release ออกไปตาม streaming service ทั้งหลายเนี่ยแล้วมีบาง streaming service เรียงเพลงผิดนะครับผมจำได้ว่าสมาชิก Tilly Birds นี่ถึงกับต้องอ้อนวอนนะฮะเจ้าของ streaming service นั้นว่าช่วยเรียงเพลงให้ถูกเถอะเพราะว่าอัลบั้มนี้เขาตั้งใจ เอ่อเรียงเพลงมาอย่างนี้มันควรจะฟังเพลงแบบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอย่างนี้ตั้งแต่หนึ่งไปจนถึงแปดเนี่ยตามลำดับเช่นนี้เพราะว่ามันหมายถึงอารมณ์มันหมายถึงเนื้อหามันอาจจะรวมหมายรวมไปถึงลักษณะดนตรีที่เขาดีไซน์มาซึ่งมันเป็นเรื่องปกติที่แต่ก่อนเราฟังเพลงกันเป็นอัลบั้มเนี่ยเราฟังเนี่ยเราหยิบอัลบั้มมาฟังอย่างเงี้ยแบบ ทำไมเพลงนี้ต้องอยู่หน้าหนึ่งเพลงแรกทำไมเพลงนี้ต้องไปอยู่เพลงที่สามหน้าสองมันล้วนแล้วแต่มีเหตุผลทำไมเพลงนี้ต้องต่อจากเพลงนี้มันควรจะต่อกันแบบ สนิทเลยหรือเว้นสักสามวิ มีเหตุผลหมดเลยนะฮะดังนั้นเนี่ยผมผมชอบการฟังเพลงเป็นอัลบั้มแล้วก็ It's Gonna Be Okay ของ Tilly Birds เนี่ยมันเป็นอัลบั้มที่ ที่มันเจ๋งมากเลยครับคือฟังตั้งแต่เพลงแรกจนถึงเพลงสุดท้ายมันเหมือนกับเขาพาเรา หลุดเข้าไปในเรื่องราว ใหญ่ๆเรื่องราวหนึ่งมีตอนต้นมีตอนกลางแล้วก็มีตอนจบ ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งสำหรับ Tilly Birds ซึ่งซึ่งผมชื่นชอบเข้ามาตั้งแต่อัลบั้มแรกแล้วก็คือผมว่านี่คือหนึ่งใน ศิลปินหน้าใหม่ที่สร้าง sound ให้เป็นของตัวเองแบบมีเอกลักษณ์ของตัวเองได้อย่างรวดเร็วมาก แล้วลักษณะเพลงของ Tilly Birds เนี่ยเราจะเห็นได้ว่า Tilly Birds นะต้องมี S ด้วยเราจะเห็นได้ว่าเขาจะพยายามหลีกเลี่ยงสูตรสำเร็จเขาจะพยายามหาวิธีที่จะทำให้มันต้องไปทางเนี้ยพอไปทางนี้เดี๋ยวมันจะเหมือนเดิมนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องวิธีการเรียงท่อนวิธีการเรียบเรียงดนตรีเมโลดี้ต่างๆแต่ในการพยายามหลีกเลี่ยงสูตรสำเร็จนั้นเนี่ยมันยังคงป๊อปอยู่อะชื่นชมมากขอปรบมือให้เลยนะเป็นเป็นอัลบั้มที่ผมชอบมากจริงๆนะครับ มาถึงเรื่องหนังมั่งนะครับโหหนังนี่ก็หลายเรื่องเป็นปีที่ผมดูหนังในโรง น้อยมากอะเรียงออกมาแล้วไม่ไม่ได้เรียงตามลำดับนะครับแต่เลือกมาแล้วเนี่ยทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเรื่องด้วยกันนะครับห้าเรื่องที่ผมชอบมากในรอบปีนี้เริ่มด้วยอ่าเอาเรื่องล่าสุดที่เพิ่งไปดูมาเลยนะ Spider-Man No No Way Home ผมว่าอันเนี้ยเป็นเรื่องล่าสุดที่ได้ไปดูที่โรงเป็นหนังซูเปอร์ฮีโร่ที่ให้ทุกอย่างแบบที่หนังซูเปอร์ฮีโร่ควรจะให้นะครับแล้วบังเอิญโจทย์ที่ Spider-Man ตอนนี้แบกรับไว้เนี่ยมันมันมันค่อนข้างยากอ่ะมันคล้ายๆโจทย์ที่เอ่อ Avenger ตอน Endgame แบกรับไว้อ่ะมันต้องเป็นบทสรุปของเรื่องราวใน universe ที่โอ้โหปูพื้นมาตั้งนานนะฮะ ซึ่ง Spider-Man ตอนนี้ก็เป็นเช่นนั้นแล้วแล้วทำออกมาได้ได้ดีมากผมจะไม่พูดอะไรมากเดี๋ยวเดี๋ยวจะกลายเป็น spoil รีบไปดูซะมันมันสนุกจริงๆเรื่องที่สองคือร่างทรงนี่ก็เป็นอีกเรื่องนึงเป็นหนึ่งในสองเรื่องนะฮะที่ได้ดูในโรงในรอบปีที่ผ่านมา ผมเป็นแฟนหนังของคุณโต้งบรรจงอยู่แล้วอันนี้ไม่ใช่เป็นเพราะว่าเขาเป็นรุ่นน้องที่คณะหรือว่าเคยจัดรายการด้วยกันแต่ว่าผมว่าโต้งเป็นเป็นคนทำหนังที่ผมว่าก็คล้ายๆ Tilly Birds นะวิธีคิดคือ คือพยายามฉีกกฎแต่ในขณะเดียวกันไม่ทิ้งความป๊อปอ่ะ หนังของโต้งเนี่ยมักจะได้ทั้งเงินแล้วก็ได้ทั้งกล่องนะครับกรณีร่างทรงเนี่ยก็เป็นโจทย์ที่ยากนะครับทำ หนังผีที่เรื่องเนี่ยเขียนเอาไว้เรียบร้อยแล้วโดยคนเกาหลีนะฮะมีมีโครงเรื่องเรียบร้อยแล้ว เอามาทำบทให้มันกลายเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับบ้านเราให้มันกลายเป็นบริบทของคนไทยแล้วก็ทำออกมาได้ดีคราวนี้สามเรื่องหลังนี่ไม่ได้ไปดูที่โรงนะครับเนื่องจากว่า บางเรื่องมันไม่มีให้ดูที่โรงแล้วก็บางเรื่องไม่มีเวลาไปดูเริ่มจาก The Hand of God อันนี้เป็นหนังที่เพิ่งได้ดูใน Netflix ไปนะเป็นหนังอิตาลี ชื่อเรื่องก็บอกอยู่แล้วคือคือถ้าเกิดใครเป็นแฟนฟุตบอลก็จะพอจะนึกออกว่าคำว่า The Hand of God เนี่ยมันคือคำที่ใช้เรียกการยิงประตูครั้งหนึ่งในฟุตบอลโลกที่มาราโดน่าเล่นให้ทีมชาติอาร์เจนตินาแข่งกับอังกฤษแล้วก็ใช้มือปัด ลูกเข้าโกลไปและคำที่มาราโดน่าใช้พูดให้สัมภาษณ์เนี่ยมันก็เลยเป็นที่มาว่าผู้สื่อข่าวถามเขาหลังเกมว่าเอ๊ะคุณแฮนด์บอลหรือเปล่านะฮะมาราโดน่าแทนที่จะตอบว่าแฮนด์บอลหรือไม่ได้แฮนด์บอลเขาตอบว่า is the hand of God มันเป็นหัตถ์ของพระเจ้า เจอคำตอบแบบนี้เข้าไปผู้สื่อข่าวก็หมดคำถามเหมือนกันครับก็จะอืมเอ๊ยยังไงว่าตกลงมันผิดหรือเปล่าหัตถ์พระเจ้ามันมันหมายความว่ายังไงมันก็เลยกลายมาเป็นชื่อเรื่องของเรื่องนี้เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในเมืองเนเปิลซึ่งเป็นเมืองที่มีสโมสรฟุตบอลชื่อว่านาโปลี ในวันที่มาราโดน่ากำลังเป็นซูเปอร์สตาร์นั้นเนี่ย ทุกคนในเมืองเนเปิลกำลังลุ้นว่ามาราโดน่าจะย้ายจากบาร์เซโลนานะทีมใหญ่สุดในโลกเนี่ยมาเล่นให้เมืองเนเปิลในทีมนาโปลีจริงไหมนะครับแต่ว่าเรื่องราวที่เราไม่ได้เล่าเกี่ยวกับเรื่องฟุตบอลนะฮะแต่เล่าเกี่ยวกับชีวิตของเด็กคนหนึ่งซึ่ง โตขึ้นมาก็คือผู้กำกับเรื่องนี้นะหนังเรื่องนี้เป็นคล้ายๆอัตชีวประวัติของผู้กำกับของหนังเรื่องนี้แล้วก็เขาเล่าชีวิตของมันมันก็เป็น หนังแนว coming of age นะฮะ การเปลี่ยนผ่านจากช่วงวัยการเรียนรู้การเปลี่ยนจากเด็กเป็นผู้ใหญ่การเห็นสิ่งรอบๆตัว สิ่งที่เป็นจุดเด่นมากของ The Hand of God คือ ตัวละครที่เขาดีไซน์มาเนี่ยน่ารักทุกตัวผมไม่เคยดูหนังเรื่องไหนที่ตัวละครทุกตัวแม้กระทั่งไอ้พวกที่ออกแวบเดียวออกฉากเดียว มี character ที่น่าสนใจและน่ารักไปหมด อยากให้ลองดูอันนี้ดูใน Netflix นะครับ ดูแล้วน่าจะชอบต่อไปอีกเรื่องหนึ่งที่เพิ่งดูเมื่อเมื่อคืนนี้เองเลยนะครับอยู่ใน Netflix เหมือนกันนั่นก็คือ Don't Look Up นะฮะเป็น หนังของอดัมแมคเคย์ซึ่ง เก่งมากเรื่องการเอาเรื่องยากๆมาเล่าให้มัน เข้าใจง่ายๆนะฮะมันเป็นหนังที่ว่าด้วยเรื่องนักวิทยาศาสตร์ ไปพบว่ามีดาวหางกำลังจะมาพุ่งชนโลกก็เลยต้องเอาไป ให้ ทางการช่วยกันว่าทำยังไงจะปกป้องไม่ให้โลกโดนดาวหางชนได้นะครับพล็อตคล้ายๆอาร์มาเกดดอนเลยฮะแต่ว่ามันพาไปอีกทางหนึ่งเลยคนละเรื่องเลยมันเป็นหนังเสียดสีสังคมเสียดสีการเมืองเสียดสีการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันการเสพสื่อการให้คุณค่าความสำคัญของสิ่งต่างๆรอบๆตัวที่มันแปลกมากก็คือเหตุการณ์มันเกิดขึ้นในอเมริกาแต่คุณลองไปดูสิครับ เหมือนมันกำลังเล่าเรื่องเมืองไทยยังไงไม่รู้ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในหนังเรื่องนี้ เฮ้ยนี่มันเมืองไทยหรือเปล่าวะเรื่องสุดท้ายอันนี้ผมยกให้เป็น เรื่องที่ชอบที่สุดแห่งปีเลยเป็นเป็นหนังที่ มหัศจรรย์มากเพราะว่า เล่าเรื่องที่ยากนะฮะและเล่าด้วยวิธีที่ มันมีความเป็น artistic นะฮะมีความเท่มีความติสท์มีความ art แต่ดูสนุกด้วยอ่ะผมว่า นี่คือการเจอกันตรงกลางที่ลงตัวมากของของพาณิชย์กับศิลป์นะฮะนั่นก็คือหนังเรื่อง Dune นี่เรื่องนี้แหละเป็นเป็นหนังที่สร้างจากนิยายของแฟรงค์เฮอร์เบิร์ต นิยายเรื่องนี้เขียนมาตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าหกเจ็ดนะฮะถ้าผมจำไม่ผิดนะปีที่ผมเกิดห้าสิบกว่าปีแล้วนะครับสุดยอดครับคือไม่รู้จะบอกยังไงดีคือมันมันเจ๋งมาก ฉากสวยถ่ายภาพสวยดนตรีประกอบสุดยอดการแสดงสุดยอดนี่คือหนังฮอลลีวูดที่มีความ artistic สูงมากแต่ในขณะเดียวกันก็มีความเป็นหนังฮอลลีวูดแบบที่จะ เข้าถึงความชอบของผู้คนมากมายทั่วโลกได้หนังสือที่ชอบที่สุดความจริงหนึ่งในนี้ก็คือดูยังอ่านไม่จบนะฮะแต่ว่า โอ้โหมันมันสนุกมากครับกับอีกเล่มหนึ่งอันนี้ผมแนะนำเลยจริงๆเป็นมันทำร้ายเราได้ แค่นี้แหละนะฮะว่าด้วยเรื่องของผู้ที่ต้องเข้าไปอยู่ในเรือนจำด้วยข้อหาทางการเมืองนะฮะ คือมันเศร้ามากนะครับเวลาที่เราใครสักคนหนึ่งจะต้อง ต้องถูกกุมขังเพียงเพราะว่าคิดไม่เหมือนคนอื่น หรือ ถูกคุมขังเพราะเรื่องของความเชื่อที่แตกต่างออกไปเนี่ย แค่นี้มันก็เศร้าอยู่แล้วนะฮะแต่ว่าชีวิตในที่คุมขังเนี่ย มันมันเศร้ากว่านั้นอีก นะแต่ความเจ๋งของหนังสือเล่มนี้คือผู้ประพันธ์นะคุณพรทิพย์มั่นคงนะซึ่งซึ่งก็คือบันทึกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเองเนี่ยบังเอิญคุณพรทิพย์เขาเป็นคนทำละครเขาเป็นคนเขียนบทละครเขาเลยเขียนเล่าเรื่อง ที่เกี่ยวกับชีวิตของเขาในเรือนจำออกมาเหมือนกับกำลังเขียนบทหนังอยู่ครับ อ่านสนุกมาก แบ่งเป็นคือสมมติยื่นหนังสือเล่มนี้ให้กับผู้กำกับเนี่ยแทบจะเอาไปทำเป็นหนังได้เลยนะครับแล้วก็ มันเจ๋งตั้งแต่ ตั้งแต่หน้าปกแล้วนะฮะว่าเวลาเขาจะเขียนแบบนี้คือในเรือนจำก็เขียนไม่ได้นะฮะเพราะว่าทุกอย่างต้องถูกตรวจก่อนที่จะส่งออกมาเขาต้องแอบเขียนไว้ในหนังสือที่เขาใช้อ่านนะมันก็จะออกมาเป็นรูปลักษณะอย่างเงี้ยแล้วคิดดูเขียนออกมาหนาขนาดนี้ต้องใช้เวลานานแค่ไหนเดี๋ยวเทปต่อไปผมจะไปชวนแขกรับเชิญในรายการป๋าเต็ดทอล์กในรอบปีมาตอบคำถามเหล่านี้แต่ผมจะถามเขาสั้นๆง่ายๆครับให้เขาเลือกมาว่าเรื่องที่เขาชอบที่สุดคืออะไรเรื่องที่ไม่ชอบที่สุดคืออะไรและปีหน้าเขาตั้งใจจะทำอะไรก็โปรดติดตามนะครับก็จะได้เหมือนกับได้กลับมาเจอกับแขกรับเชิญของเราอีกรอบหนึ่งเป็นบทสรุปของปีนี้เดินไปสู่ปีใหม่แล้วก็ปีต่อไปเรากลับมาเจอกันใหม่ในป๋าเต็ดทอล์ก จะพยายามหาแขกรับเชิญที่นำบทเรียนดีๆมาให้เราได้เห็นว่า ถ้าเป็นเราเจอปัญหาแบบนั้นเราจะแก้ไขปัญหาแบบวิธีเดียวกับแขกรับเชิญของเราหรือไม่หรือบางที คิดด้วยมุมมองแบบเดียวกับแขกรับเชิญของเราหรือไม่ก็โปรดติดตามกันต่อไปนะครับส่วนเรื่องที่ผม ไม่ชอบที่สุดในปีนี้ ขอทิ้งท้ายไว้ว่า พูดได้ไหมอ่ะ สวัสดีครับ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านสำหรับการติดตามรายการป๋าเต็ดทอล์กนะครับและถ้าชอบเนื้อหารายการของเราคุณสามารถกดไลค์ใน Facebook นะครับกด See First เพื่อที่จะได้มั่นใจว่าจะได้เห็นตอนใหม่ก่อนใครนะครับ Subscribe ใน YouTube Channel ของเรา กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้เตือนเมื่อมีตอนใหม่ๆ ตอนพิเศษออกมานะครับ แต่ถ้าชอบเสื้อป๋าเต็ดทอล์กสามารถสั่งซื้อได้ใน Facebook Fanpage หรือถ้าชอบตอนเก่าๆที่อาจจะพลาดไปนะครับ ไม่ได้ชมได้ยินเพื่อนเล่าให้ฟังว่าโอ้โหตอนนี้สนุกมากคลิกเข้าไปดูได้ หรือตอนนี้ที่สนุกเช่นกันก็ดูได้อีกเหมือนกัน ขอบคุณสำหรับการติดตามและเจอกันใหม่ในตอนต่อไปครับ